ตอนนี้เจออุปสรรคครับผมท่านผู้ชมดูฮะ ไม้ที่เราจะลงไปตัดนะครับท่านผู้ชม ดูนะฮะ นี่ครับไม้ที่เราจะลงไปตัด ตอนนี้กลายเป็นน้ำหมดแล้วครับผม น้ำนี่ลึกประมาณเอวนะครับท่านผู้ชม คือที่ไม้ออกนี่คือมันเป็นหนองน้ำนะครับท่านผู้ชม แล้วเราไม่สามารถที่จะลงไปได้ ไอ้เก่งคงจะ อ่าวันนี้คงไม่ได้ตัดไม้นะครับท่านผู้ชมกะว่าวันนี้จะตัดไม้แล้วจะไปเสริมเป็นโครงหลังคานะครับ วันนี้เราจะต้อง ทำได้เท่าที่จะทำนะครับท่านผู้ชม เสียดายครับผมดูฮะ ดูครับผม น้องหมายังไม่กล้าลงแล้วครับน้ำมันลึกนะครับท่านผู้ชม ถึงเอวแล้วนะครับ น้ำที่นี่ โอ้ยเสียดายครับผม ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไป ต่อเติมเท่าที่จะต่อเติมได้นะครับผม วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับไปครับท่านผู้ชม หมดกันครับท่านผู้ชม บ้านต้นไม้วันนี้ ฝนตกอีกแล้ว ดูฮะ ตกเยอะด้วย โอ้ยงดอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไปตัดไม้ก็ตัดมาได้ครับผม จะขึ้นไปต่อเติมก็ต่อเติมมาได้ครับหมดแล้วครับผม คลิปสำหรับวันนี้ แย่เลยครับผม ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ว่าวันนี้ เรียบร้อยอีกตามเคยครับมันจะตกกวดทิศเลยนะครับเนี่ย โอ้แล้วเมื่อไรจะเซตครับบ้านต้นไม้ดูฮะ แย่เลยครับผมขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ